สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารับหน้าที่แทนคุณบีหนึ่งวันนะคะ ก็มาอ่านกับคุณเกณฑ์ตื่นเต้นนิดนึง
ครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่นะคะ พวกเราก็รณรงค์กัน แล้วก็อาหารที่เลือกมาวันนี้เข้ากับบรรยากาศวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ
รับรองนะคะว่าคุณผู้ชมที่ตั้งใจจะลดละเลิกบุหรี่อย่างจริงจังนะคะ ถ้าหากว่าฟังคำแนะนำของเราในวันนี้แล้วปฏิบัติตามคุณเลิกบุหรี่ได้แน่นอนค่ะ
เพราะว่ามีคำยืนยันนะครับจากคุณหมอซึ่งปัจจุบันเองท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาตินะครับได้นำเรื่องราวของคุณพ่อเนี่ยแหละครับที่เคยสูบบุหรี่จัดมาทั้งชีวิตแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยเกิดเลิกได้ภายในหนึ่งเดือนนะครับทำได้อย่างไรหรือเป็นเพราะอะไรวันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
อืม ค่ะ หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะ เรื่องนี้นำมาจากบทความ หก อาหารอดบุหรี่และวิธีล้างพิษสะสม โดยนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธค่ะ ที่ระบุนะคะว่าสูตรที่คุณหมอให้คุณพ่อใช้อดบุหรี่นั้นนำมาจากงานวิจัยที่ได้ผลตามหลักเวชศาสตร์อายุรวัฒน์ที่เชื่อถือได้ค่ะ ซึ่งคุณหมอแนะนำนะคะว่าก่อนที่เราจะใช้โปรแกรมการเลิกบุหรี่ให้ได้ผลดีที่สุด เราจะต้องเปิดใจให้กว้าง เข้าใจผู้สูบ เมื่อเปิดใจแล้วมาเริ่มรับเทคนิคกินอดบุหรี่ดังต่อไปนี้กันเลยค่ะ
จะต้องกินอะไรบ้างเริ่มจากมะนาวส้มฝรั่งสวรสครับพวกนี้จะมีวิตามินซีสูงคุณหมออธิบายบอกว่าเวลาที่สูบบุหรี่หนึ่งมวนเนี่ยจะมีวิตามินซีที่รั่วไหลออกไปจากร่างกายของเราประมาณหกสิบมิลลิกรัมซึ่งพอๆกับส้มหนึ่งลูกครับแต่ว่ากันว่าผลไม้ที่ช่วยให้เลิกบุหรี่ได้ดีที่สุดก็คือมะนาวครับวิธีการรับประทานก็คือหั่นเป็นเสี้ยวพอเคี้ยวแบบพอดีคำนะครับคล้ายๆกับเมี่ยงคำเราเนี่ยแหละครับก็นำมาเคี้ยวรับประทานทุกครั้งที่รู้สึกอยากบุหรี่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ โดยที่ปรึกษามูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ก็แนะนำเพิ่มเติมถึงวิธีการกินมะนาวให้ช่วยเลิกบุหรี่แบบนี้นะคะว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะให้มีเปลือกติดมาด้วยขนาดเท่ากับหัวแม่โป้งหรือว่าพอดีคำของเราเมื่อรู้สึกว่าอยากบุหรี่เมื่อไหร่นะคะก็ให้กินมะนาวแทนโดยอมค่ะแล้วก็ค่อยๆดูดความเปรี้ยวจากนั้นเนี่ยเคี้ยวเปลือกอย่างช้าๆนาน สามถึงห้า นาทีจะทำให้ลิ้นของเราขมแล้วก็เฝื่อนนะคะแล้วก็ต่อด้วยน้ำหนึ่งอึกนอกจากจะช่วยลดความอยากนิโคตินได้แล้วเมื่อสูบบุหรี่จะทำให้รสชาติของบุหรี่มันเปลี่ยนเป็นรสขมจนไม่อยากจะสูบอีกค่ะ
ต่อมานะครับให้รับประทานพวกผักใบเขียวครับเอาแบบเขียวจัดๆเลยนะครับเข้มๆเลยซึ่งจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยดุกโดยดรแม็กเคลนอนครับศึกษาแล้วก็ยืนยันครับว่าลิ้นของคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำจะรับรสได้ไม่อร่อยนักเมื่อรับประทานครับคุณหมอก็เลยอยากจะแนะนำให้หมั่นรับประทานผักให้เยอะๆเข้าไว้โดยหลักอายุรวัฒน์เนี่ยนะครับแนะนำว่าผักยิ่งเขียวได้ยิ่งดีเพราะนอกจากจะมีฤทธิ์สกัดความอยากบุหรี่แล้วยังอุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์ครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยล้างพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
อืม อืม นอกจากมะนาว นอกจากผักเขียวแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ละเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของน้ำเปล่าค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะจะช่วยล้างคราบพิษจากควันบุหรี่ได้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือต้องดื่มน้ำเยอะๆล่ะในช่วงที่อดบุหรี่นะคะ เรียกว่านึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็จิบน้ำอย่าให้ปากว่างนะคะ
ครับ ก็คุณหมอเปรียบเทียบนะครับร่างกายหรือว่าปอดของคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำครับว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกับ เครื่องกรองน้ำที่ไม่มีการเปลี่ยนไส้กรอง
ค่ะ
มีแต่พิษของบุหรี่อยู่ในตัวเนี่ยนะครับ ดังนั้นการดื่มน้ำเป็นประจำอย่างน้อยวันละสองลิตรจะช่วยล้างพิษแล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นทำงานได้ดีขึ้นด้วย
อืม แต่ว่าอาหารอดบุหรี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ายังมีอาหารชนิดอื่นๆอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วไข่อกไก่นะคะ โดยอาหารสามอย่างนี้เนี่ยนะคะ เป็นของที่มหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์นะคะ แนะนำให้ผู้กินที่ต้องการจะอดบุหรี่ โดยอาหารเหล่านี้จะไปช่วยสร้างสารที่เรียกว่าซีโรโทนินค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในการเลิกบุหรี่ให้ราบรื่นขึ้น แล้วก็อย่ามองข้ามพวกนมสดนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณแพ้นมหรือว่าดื่มแล้วท้องเสียก็เปลี่ยนไปเป็นนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้ เพราะว่าเป็นนมที่ย่อยแล้วก็จะช่วยลดอาการท้องเสียลงได้ค่ะ
รวมถึงอาหารจำพวกปลาครับที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสามซึ่งจะช่วยลดภัยหรือว่าการอักเสบนะครับจากพิษของบุหรี่ในร่างกายโดยเฉพาะปลาทูของไทยเรานี่แหละครับที่มีสารในการช่วยขยายหลอดเลือดตามอวัยวะต่างๆให้เลือดนั้นไหลเวียนในร่างกายได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดคุณหาซื้อปลาทูสดไม่ได้ก็ใช้เป็นทูน่ากระป๋องมารับประทานแทนก็ยังได้นะครับ
ทีนี้จากอาหารที่ควรกินมาถึงอาหารที่ควรเลี่ยงกันบ้างค่ะ ในช่วงที่อดบุหรี่มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ มีตั้งแต่พวกกาแฟชา น้ำอัดลม รวมถึงเหล้าแล้วก็แอลกอฮอล์ทุกประเภท เพราะว่าจากการศึกษาบรรดาสิ่งอมควันทั้งหลายระบุแบบนี้เลยนะคะว่าเวลาที่ยิ่งดื่มพร้อมกับการสูบบุหรี่ มันจะทำให้ลิ้นเนี่ยมีความอร่อยอร่อยในการรับรสมากขึ้น ถึงว่าสิคะเราถึงเห็นคนที่สูบบุหรี่เนี่ยสูบไปดื่มไปเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง
รวมถึงพวกเนื้อสัตว์นะครับโดยเฉพาะเนื้อแดงอย่างเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อโคต่างๆเนื้อเป็ดเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะช่วยส่งเสริมการรับรสของผู้สูบบุหรี่ให้รู้สึกอยากสูบมากขึ้นครับดังนั้นการรับประทานสเต็กหรือว่าหมูกระทะกับบุหรี่คงจะไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่งทานคู่กันก็ยิ่งจะเลิกยากนะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี้เป็นอาหารที่ต้องห้ามนะครับแล้วก็ควรบริโภคเพื่อที่จะช่วยในการเลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นนะครับก็อาหารที่เลือกมานั้นก็มีประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็จะเน้นที่มี
อือฮึ
antioxidant ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราด้วยครับ
ฉะนั้นนะคะผู้ที่ไม่ได้สูบแต่ว่าอยู่ใกล้กับผู้สูบก็รับพิษรับพิษรับควันพิษไปเหมือนกันนะคะรอบตัวแบบนี้ยังไงก็ตามค่ะถ้าหากว่าเราอยู่ห่างหน่อยนะคะแล้วก็แนะนำให้คนที่สูบบุหรี่ทำตามแบบนี้รับรองว่าจะทำให้ผู้ที่สูบเลิกได้นะคะแล้วก็สุขภาพของคนรอบข้างก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากวันนี้เลยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ